สวัสดีจ้า มาพบกับช่องอุทัยพรหมแสนปังอีกแล้วเนาะจ้า จ้ามื้อนี้สิพามาชมแปลงโหระพาจ้า โหระพาแปลงนี้เป็นแปลงที่เรา ทดสอบเบิ่งว่าเรามาปลูกแบบบ่ได้ใส่เมล็ดคือว่าเราสิเอาเอากิ่งมันมาปักชำว่ามันเป็นจั่งใดจ้าก็คือแปลงนี้เราปักชำแล้ว ก็ก็ถือว่าได้ผลจ้า ไอ้โหระพานี่ปกติแล้วนี่ เราสิใช้ในปลูกใช้เมล็ด ใช้เมล็ดมาเพาะ มาเพาะแล้วทีนี้ก็ มาปลูกจ้าแต่แปลงนี้ของเรานี่ ก็คือว่าเราเอากิ่งกิ่งของเขาจ้ากิ่งของเขามาปักชำเลย ก็สิ เขาเอิ้นว่าย่นระยะการการปลูกเนาะจ้ะเนาะสิเฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตเร็วกว่าเก่าจ้า แปลงนี้ของเรานี่ตัดหลายเทื่อแล้วจ้า ตัดสองสามเทื่อแล้วก็ถือถือว่าได้ผล ก็เลยสิมาพาไปเบิ่งว่า เราปักชำแบบใดเราต้องเตรียมแปลงแบบใดจ้ะ อันนี้คือเป็นแปลงสาธิตที่เราเฮ็ดแล้วแล้วก็ได้ผลจ้ะ นี่จ้ะ
มาปลูกในเข่งเนาะ
จ้ะเราปลูกในเข่งปลูกในเข่งแปลงนี้สิเป็นแปลงปักชำทั้งเบิดจ้ะ บ่บ่แม่นบ่แม่นเอาต้นมาปลูกจ้ะคือ คือเอากิ่งเขามาปักชำจ้ะ
บ่ได้เอาเมล็ดมาปลูกเนาะ
บ่ได้เอาเมล็ดมาปลูกจ้ะแปลงนี้ก็คือถือว่าได้ผลจ้ะเราเราตัดหลายรอบแล้วนี่ ตัดส่งตลาดได้หลายรอบแล้วจ้ะ แต่ทีนี้มื้อนี้สิพาไปเบิ่ง
ขยาย
ไอ้เราสิขยายเพิ่ม ว่าขั้นตอนเราเฮ็ดจั่งใดแด่เราเตรียมแปลงแบบใดแด่เพราะว่าเราปลูกในเข่งจ้ะปลูกในเข่งนี่คือสามารถสิ เก็บกินเก็บขายได้ตลอดเลยจ้ะโหระพานี่ก็คือขายได้ตลอดทั้งปีเลยจ้ะนี่ เราเราปลูกเทื่อเดียวนี่ก็คือว่าเก็บไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เราแฮ่งหนีบแฮ่งตัดแฮ่งอั่นขยายซ้ำไปขยายกิ่งขยายง่ายเขาจ้ะ มาเบิ่งจั่งซี้เห็นบ่เราที่เราตัดเพิ่งตัดไปจ้ะเพิ่งตัดไปเขาก็สิปลงยอดใหม่ขึ้นมาจั่งซี้ ปลงยอดใหม่ยอดหยังขึ้นมาก็สิงามเราก็สิใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆเขาก็สิสิงามก็คือว่าสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ทุกมื้อเลยจ้ะ จ้านี่คือต้นพันธุ์ของเราเนาะจ้ะ ต่อไปก็สิมาเตรียมต้นพันธุ์กันเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะต้นพันธุ์ของเรา เราสิมาเตรียมต้นพันธุ์ เราสิเอาต้นพันธุ์ที่เราได้มานี่ มา พัก พักไว้คือ เอาลำต้นของเขานี่ลงไปใส่กะละมังไว้แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เราก็สิมาเฮ็ด เอามาพักไว้จักคืนหนึ่งซะก่อนจ้ะเราสิเอาต้นพันธุ์ของเรานี่ ที่ได้มานี่ มาใส่กะละมังเบยไว้ เราสิไปตั้งใส่ในห้องน้ำ หรือตั้งใส่หม้องใดก็ได้จ้ะที่เป็นหม้องที่ร่มร่ม จักคืนหนึ่งซะก่อนจ้ะน้ำเราสิบ่ใส่หลายเราสิใส่น้ำ ใส่น้ำจักหน่อยจ้ะเพื่อที่ สิให้ เขามีความชุ่มชื้นจักหน่อยจ้ะ แล้วก็สิเอาใส่ไว้จักคืนหนึ่งซะก่อนเพื่อที่สิให้เขาฟื้นตัว เขาฟื้นตัว เวลาเราไปลงแปลงลงหยังเขาก็สิฟื้นตัวได้ง่ายจ้า จ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็สิมาเตรียมดินเนาะจ้ะเนาะ เตรียมดินเพื่อที่สิปลูกโหระพาของเรานี่ล่ะจ้า เราก็เอาดินมาใส่ให้เต็มเข่ง เพราะว่าเราปลูกในเข่งจ้า ใส่ให้เต็มเข่งทุกเข่งแล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยคอกพร้อมจ้า ปุ๋ยคอกเราก็ใส่พร้อมแล้ว ทีนี้เราก็ผสม ผสมดินกับปุ๋ยคอกให้เข้ากันจ้า มีรากหญ้ารากไม้รากไรเราก็เอาออกจ้า เราผสมโคเลให้เข้ากันดีดีจ้า ดินกับปุ๋ยคอกให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อที่โหระพาของเรานี่รากเขาสิได้เดินง่ายง่ายจ้า ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีดี ให้ดินเราดีว่าจั่งซี้ล่ะจ้า ดินเราก็ใช้ดินร่วนดินอันนี้ธรรมดาเรานี่ล่ะ บ่ แต่ว่าบ่แม่นดินอั่น บ่แม่นดินเหนียวจ้า คันดินเหนียวนี่มันอยาก อั่น ดินเหนียวนี่สิเฮ็ดให้เขาอมน้ำแล้วก็เฮ็ดให้ต้นพันธุ์ของเรานี่เสียหายได้จ้า ถ้าเป็นดินดีก็เป็นดิน ดินร่วนปนทรายล่ะจ้า เขาสิระบายน้ำได้ดี เพราะว่าของเรานี่มันเป็นการปักชำ เพราะว่าของเรานี่ใช้ต้นปักชำบ่ได้ใช้เมล็ดปลูกเนาะจ้ะเนาะ เป็นการลดขั้นตอนของการเพาะเมล็ด ก็คือเราเอาต้นใหญ่มาปลูกเลยนี่ก็ เขาแตกยอดแตกหยังออกแล้วก็คือสามารถเก็บส่งตลาดได้เลยจ้า หลังจากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราก็สิเอาฟางมาคลุมเนาะจ้ะเนาะ การคลุมฟางนี่ก็คือ เราสิคลุมเพื่อที่สิลดการเกิดของวัชพืชของเราเนาะจ้ะเนาะ หน้าฝนนี่วัชพืชนี่หลายจ้ะ เราก็ฟางมาคลุมไว้ ลดได้หลายเติบอยู่จ้ะนี่ ลดการดูแลรักษาได้หลายเติบ ฟางนี่เวลาเรารดน้ำรดหยังแล้วเขาก็สิมีความชุ่มชื้นจ้ะ เก็บกักความชื้นได้ดีพร้อม แล้วก็สามารถคลุมหญ้าคลุมวัชพืชได้ดีจ้ะ เราก็สิคลุม คลุมไปทั่วแปลงเลยจ้ะ การปลูกของเราปักดำของเราคือว่าเราคลุมฟางแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปก็คือเราสิปักดำเลยจ้ะ เราสิใส่หลุมละสองต้นจ้ะ สองต้นแบบนี้ แต่ว่าเราสิปลูกกิ่งละห้าต้นจ้ะ ปักดำลงไปประมาณสองข้อมือ แหวกแล้วก็ดำลงไปเลยจ้ะ
มันหลายว่าเลยตัวนี้
ใส่เอาหลายบาเลยเพราะว่าต้นพันธุ์เราบ่อึดจ้ะ
ยามมันจะได้เก็บไวไวติ
มันแตกออกมาก็สิเป็นสองต้นมันก็สิงามไวไวโลด ใส่สองต้นไปเลย เราก็ดำแบบนี้ล่ะเพราะว่าแปลงเราก็เตรียมไว้แล้วแปลงของเรานี่ก็คือเราคลุมฟางจ้ะ คลุมฟาง คลุมวัชพืช เพราะว่าวัชพืชก็อยากหลายจักหน่อยคันแม่นเราบ่คลุม
อืม
เราคลุมไว้มันก็สิดีสะดวกสบายต่อเรานี่ล่ะจ้ะ เราสิบ่ได้มางมเอาหญ้าเอาหยังจ้ะ ง่ายสำบาย จ้า ปลูกใส่เข่ง ง่ายต่อการดูแล เพราะว่าน้ำนี่ก็สิบ่ขังจ้า
เสร็จเนาะ
จ้า
ปลูกเสร็จไปเสร็จแล้วนี่
ปลูกจั่งซี้ ไปเป็นแปลงแบบนี้เลยจ้า จ้า มื้อนี้เราก็ปลูกสองร้อยเข่งจ้า เราปลูกใส่เข่งแบบนี้จ้า ปลูกมันก็ปลูกแบบนี้ปลูกง่ายรักษาง่ายจ้า เราปลูกแล้วอาดลาดไปเบิดแล้วจ้า ปลูกแล้วแล้วแบบนี้เราก็สิมาทำการรดน้ำจ้า รดน้ำแปลงนี้เราก็สิใช้สปริงเกอร์จ้า สปริงเกอร์ ใช้โซลาร์เซลล์แดดออกก็คือทำงานได้เลยจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอุทัย พรมแสนปังแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า